พอพูดถึงสิ่งที่เราไม่ควรทำหลังผ่าไปแล้ว เราก็มาพูดถึงว่าสิ่งที่เราควรสังเกตจริงๆหลังจากผ่าตัด พอเราผ่าไปแล้วอะค่ะ ถ้าพูดถึงตาก่อน อันก็อาจจะมีวุ้นแดงดูแดงดูม่วงอะไรอย่างเงี้ยบ้างพร่ามัวประมาณ เจ็ด วัน สิบ วันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะคะใช้ยาหยอดตาตามที่แพทย์สั่ง ซึ่งยาหยอดตานั้นก็จะมีหลายเลเวลก็คือแบบอักเสบมากอักเสบน้อยอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป สิ่งที่ควรจะสังเกตหลังจากผ่าตัดก็คือเรื่องของไหมละลายโผล่ไหมละลายเนี่ยจะมีซ่อนอยู่ด้านในของแผลหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น tummy tuck ชั้นตา แผลดึงหน้าอะไรแบบนี้ มันจะมีไหมละลายอยู่ข้างใน ให้ลองคลำๆดูว่าถ้ามันมีคมๆโผล่ออกมาอย่างเงี้ยจะต้องไปตัดออกนะคะ ถ้าไหมละลายมันโผล่ออกมาแล้ว มันจะไม่ละลายเองแหละ มันก็ต้องตัดออกเฉพาะในส่วนที่มันเกินออกมานะคะ แล้วก็เรื่องความบวมแดง ถ้ามีอาการบวมแดงเจ็บที่อยู่ดีๆมันไม่เคยเป็นมาก่อน แต่อยู่ดีมันก็โผล่ขึ้นมา อันเนี้ยจะต้องส่งข้อความมาถามทางโรงพยาบาลหรือว่าทางเอเจนซี่ที่เป็นคนดูแลนะคะ ห้ามปล่อยปละซึ่งมันก็จะมีลูกค้า สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ก็คือ concern มากเกินตื่นตกใจตลอดเวลาต่อให้มันไม่เป็นอะไรก็ตกใจเอาไว้ก่อนว่ามันจะต้องเป็นอะไรแน่ๆแบบที่แบบไม่สนใจเลยจ้าคือแผลแดงแผลแบบแยกนิดนึงก็ยังแบบไม่สนใจอ่ะก็แบบไปเล่นน้ำทะเลเอาน้ำโดนไม่สนใจไม่ทายาช่างหัวมันเถอะอะไรเงี้ยมีสุดโต่งกันไปทั้งสองแบบเลยจ้าทั้งนั้นก็คือกรุณาดูว่าถ้าอยู่ดีมันมีความบวมแดงเจ็บเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ต้องสนใจแต่ในการทำตาเนี่ยช่วงเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามจะเป็นช่วงที่ร่างกายสร้างพังผืดตาสองข้างจะดูไม่ค่อยเท่ากัน ตาจะเริ่มลืมได้ยากกว่าเดือนแรกที่ผ่าตัดไปพอหลังจากสามเดือนก็จะเริ่มคลายลงแล้วพอหกเดือนก็จะนิ่มเป็นปกตินะคะ หลังจากผ่าตัดศัลยกรรมอะไรที่ควรสนใจต้องสนใจ อะไรที่ไม่ควรสนใจอย่าหาสนใจนะคะยังไงก็ตามพอ final เสร็จแล้วก็อยากให้ทุกคนสวยแล้วก็มีความสุขจากศัลยกรรมที่ทำไปค่ะ